สวัสดีกันเลยนะฮะ กลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Ultimate Admiral Dreadnought กันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นคนที่ดูเมื่อคลิปที่แล้วจะจำได้ว่าทางนี้เคยพูดเรื่อง Plan Z ของจักรวรรดิไรท์ที่สามนาซีเยอรมนีนั่นแหละ ซึ่งทางนี้ก็เคยพูดว่ามีเรือโปรเจกต์มากมายใน Plan Z ที่ทางนี้ตั้งใจว่าจะเอามาใช้ ในเกมเกมนี้สร้างให้ดูนั่นแหละนะ ซึ่ง วันนี้ก็เลยจะมาต่อกันด้วยหนึ่งในเรือโปรเจกต์ Plan Z กันต่อเลยนั่นก็คือ P-class Cruiser ซึ่ง P-class Cruiser นี้เป็นแผนที่จะสร้างเรือลาดตระเวนหนักให้กับจักรวรรดิไรท์ที่สาม มีทั้งหมด สิบสอง ลำ โดยแบบแปลนดีไซน์นั้นเริ่มต้นสร้างขึ้นในช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า น่าจะมีประมาณ ยี่สิบ ดีไซน์ที่ถูกส่งไปให้หน่วยบัญชาการสูงสุด โอ เค ดับเบิลยู หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิด ซึ่งก็มีไม่กี่ดีไซน์เท่านั้นที่ถูกเลือกออกมา บางดีไซน์ก็จะติดปืน สองร้อยแปดสิบสาม มม แท่นแท่นสามไปเลย บางดีไซน์ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ มม แท่นคู่ บางดีไซน์ก็จะเป็นปืน สองร้อยแปดสิบสาม มม หนึ่งแท่น แล้วก็จะมี อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มม อีกสองแท่นเป็นปืนรองด้วย ซึ่งเป็นดีไซน์อะไรที่แบบสิ้นเปลือง รู้สึกสิ้นเปลืองทรัพยากรนะ เอาตรงๆอ่ะ แต่แบบ มันก็ค่อนข้างเวอร์อ่ะสำหรับเรือลาดตระเวนหนักที่จะติดปืน สองร้อยแปดสิบสาม มม นะ ซึ่งทุกดีไซน์ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีเครื่องบินน้ำมาให้ด้วย แต่เกมนี้ติดเครื่องบินน้ำไม่ได้ดังนั้นก็จะ ข้ามไปละกัน ซึ่งดีไซน์ที่เราจะมาสร้างก็คือดีไซน์สุดท้าย ก็คือจะเป็นดีไซน์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยจะติดปืนแท่นสามแท่นคี่นั่นแหละ สองแท่น ซึ่งเป็นแท่นขนาด ยี่สิบแปด เซน หรือ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็จะมีปืนรองอีกค่อนข้างเยอะพอสมควร ซึ่งดีไซน์สุดท้ายนี้ได้อิทธิพลค่อนข้าง เยอะมาจากเรือประจันบานชั้น ไม่ใช่เรือประจัน เรือประจันบานถูกแล้ว เรือประจันบานกระเป๋าชั้น Deutschland ซึ่งดีไซน์ของมันก็ จริงๆมันก็จะเรียกว่า Panzer Ship ก็ได้นะ Panzer Ship หรือ Armor Ship รู้สึกในไทยจะเรียกว่าเรือประจันบานกระเป๋านั่นแหละนะ ซึ่งก็จะตั้งชื่อตามชื่อคลาสไปเลยก็คือ พี หนึ่ง จนถึง พี สิบสอง จริงๆมันเป็นรุ่นที่พัฒนามาอีกจากรุ่น D Class ซึ่งโดนยกเลิกไปในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันอีกทีหนึ่งสำหรับ D Class ตัว P Class นี่ก็จะเป็นต้นแบบของการสร้างเรือคลาสต่อไปก็คือ O Class Battle Cruiser ด้วย ซึ่งไอตัว P Class เนี่ย จะมีระวางขับน้ำสูงสุดก็คือ สองหมื่นสองพันหนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งในเกมนี้ก็เกินไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ว่ากันละกันนะ จริงๆมันจะมีระวางขับน้ำดีไซน์มันมีถึงขั้น สองหมื่นห้าพัน ด้วยซ้ำซึ่งจะให้ใหญ่กว่านี้มันก็ทำได้แล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันใหญ่สุดคือ สองหมื่นสามพัน ไง แล้วก็เกมนี้เราไม่สามารถสร้างเรือลาดตระเวนหนักที่ดีไซน์ใหญ่กว่า สองหมื่นสามพัน ได้ ทางนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาไอ้รุ่น สองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่เอาเลยละกัน เกมมันบังคับไม่ให้สร้างอะเนาะ ทางนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งจะมีความยาวทั้งหมด สองร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็จะมีความกว้าง ยี่สิบหก เมตร แล้วก็ความสูง ไม่ใช่ความสูงระยะกินน้ำ เจ็ด เมตร กับอีก ยี่สิบ เซน เอาตรงๆมันดีไซน์มันก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะ สำหรับ ในยุค หนึ่งเก้าสามเจ็ด เรือลำนี้ถูกออกแบบในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด นะเออ เดี๋ยวขอทดสอบดูก่อน โอเค นี่ว่าไม่ได้แล้วสิ จะเป็นแท่นคู่สองแท่นด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราเอาว่ามาดูเรื่องอาวุธกันก่อนดีกว่า ถ้าเราติดอาวุธวางอะไรได้แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นมันก็วางได้เองแหละ แล้วก็จะมีปืนลอง ซึ่งปืนลองดีไซน์ก็คือเป็นรุ่นขนาด สิบห้า เซน เอ่อ แป๊บนึงนะ ขอทดสอบวางอย่างนี้ก่อนละกัน แล้วก็ถ้าสมมติวางอันนี้ มุมไม่ให้แฮะ ส่วนใหญ่มุมไม่ยอมให้แฮะ ที่จริง เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะ อยากให้มันอยู่ด้านข้างเนี้ย แล้วก็ เปิดกาบยิงได้ทุกมุมไง แต่ว่าเกมนี้มันโดนล็อกเอาไว้อะ อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้ก็ได้ ยังยิงด้านหน้าได้อยู่ก็ พอแล้วมั้ง แล้วก็จะมีปืนดีไซน์อยู่ด้านหลังด้วย เดี๋ยวเราก็ ขอแก้ดีไซน์อีกรอบแป๊บนึงนะ เพราะว่าปืนเป็นขนาด ห้าจุดเก้า ด้วยไง เราสามารถแก้ดีไซน์ตรงนี้ได้แล้ว ห้าจุดเก้า นิ้ว สิบห้า เซนนั่นแหละ ไม่อะ ดีไซน์สองละกัน <laughs> แก้บ่อยจังเลย ทางนี้ต้องแก้บ่อยหน่อย แล้วก็ปืนลอง ห้าจุดเก้า แท่นคู่ ติดตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ติดตรงนี้เอาก็ได้ โอเค แล้วก็จะมีปืนปตอ สิบจุดห้า เซน ก็น่าจะหมายถึง ทางนี้นึกชื่อไม่ออกอะ แต่นึกภาพออกอะ ก็เดี๋ยวจะบอกชื่อในนั้นเลยละกัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ก็ได้ละมั้ง โอเค ก็ไม่ได้ดูแย่ แย่นะ ถ้า จำภาพได้มันก็ อันนี้คือสร้างตามภาพที่มันดีไซน์ออกมาเลยนะ แต่ก็คิดว่าบางอย่างก็คงจะไม่เหมือนเด๊ะขนาดนั้นหรอก ก็จะให้มันใกล้เคียงนั่นแหละ แล้วก็จะมี เอ เอ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้ว น่าจะหมายถึงรุ่นแท่นคู่อย่างนี้นั่นแหละ หนึ่งจุดห้า อ่า มีทั้งหมด สี่ แท่นก็ สอง สี่ ตอนนี้ก็ได้ละมั้ง ได้อยู่แหละ ก็ไม่ได้เลว แล้วก็มีตอร์ปิโด ในข้อมูลมันเขียนว่าเป็นหกคูณห้าสิบสามจุดสาม เซนหรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนั่นแหละ ก็คิดว่าเนี่ยเป็นแท่นสามเนี่ยแหละ แท่นสามสองแท่น ก็ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยังอยู่ได้อยู่ โอเค ก็เสร็จไปแล้วสำหรับติดอาวุธ ต่อไปก็กำลังเครื่องยนต์ละ โดย P-Class Battle Cruiser สามารถทำความเร็วได้ สามสิบสาม นอต ซึ่งทางนี้ก็ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว ที่จริงลืมปล่องควันนี่นานะ จริงมันจะเป็นปล่องควันสองปล่องคือ side ด้านหน้ากับ side ด้านหลังอ่ะ ไม่เป็นไร ทางนี้ก็มันใส่ได้แค่ช่องเดียวอ่ะเนาะ เพราะว่าดีไซน์มันไม่ให้ก็ไม่เป็นไร กำลังเครื่องยนต์รู้สึก หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน แรงม้าหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นดีเซล แล้วก็มีระยะปฏิบัติการ ระยะปฏิบัติการทั้งหมด สองหมื่น เอาเป็นกิโลเมตรดีกว่า สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตร ด้วยความเร็ว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะ แล้วก็จะมีจริงๆจะมีเครื่องบิน อ่า อาราโด อาราโด หนึ่งเก้าหก เอ อาร์ หนึ่งเก้าหก นั่นแหละ สำหรับชื่อรองมัน ซึ่งเป็นเครื่องบินสำรวจ สังเกตการลาดตระเวนเนี่ยแหละ แต่เราติดไม่ได้ เกมนี้ไม่มีเครื่องบินให้ติดก็ไม่เป็นไร แล้วก็ข้ามไปตรงเกราะเลยละกัน ซึ่งเกราะเท่าที่รู้มาก็คือ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็คือปืนหลัก มันจะมีระหว่าง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย แล้วก็จะมีเกราะตรง belt belt ก็คือข้างนี้เนี่ยแหละ ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สี่จุดเจ็ด แก้ main belt ไป สี่จุดเจ็ด ก็ได้ แล้วก็จะมีจริงๆมีตอร์ปิโด bulkhead ด้วย ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้ว แต่ในนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ตอร์ปิโด bulkhead ยังไงก็ไม่เป็นไรละกัน แล้วก็ปรับตรงนี้หน่อยๆ บางอย่างข้อมูลมันเอาตรงๆนะ ไม่มี ก็ <laughs> จิ้มจุ่มไปละกัน กดมั่วๆบางครั้งนั่นแหละนะ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างมันก็ไม่เข้า อ่า Armor Deck รู้สึกจะ สองจุดแปด ละมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด สองจุดแปด หนาที่สุดของ deck อะนะ deck ก็คือดาดฟ้าเรือนั่นแหละ แต่มันก็มีแผ่น ร้อย มม ด้วย ร้อย มม นั่นสำหรับด้านข้าง พูดทีพูดผิด main battery มีเกาะระหว่างปืนหลักนั่นแหละ มีเกาะระหว่าง สามจุดหนึ่ง นิ้ว กับ ร้อย มม นั่นแหละ อันนี้ก็นึกไม่ออกเหมือนกันให้ว่าจะล็อกไว้ประมาณไหนดี ก็จะแก้นี้นิดหน่อยละกัน คงไม่แก้เยอะมากนักหรอก ตอร์ปิโด ยี่สิบเอ็ด จำได้ว่าเยอรมันมันใช้อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะนะ ในด้านเกราะนี่เอาตรงๆนะ แก้ค่อนข้างยากมากเลย ข้อมูลมันไม่มีอ่ะ เกราะข้อมูลนี้มันก็ อ่า รู้ว่าใช้ Krupp อ่า cement steel แต่รู้ว่าเกราะ Krupp ก็จริง แต่ไม่รู้ว่ามัน Krupp ระดับไหนนี่สิ จะเดาว่าเอา Krupp รุ่น สามก็ได้ละมั้ง เดาเอาอะนะ แล้วก็เกราะแบตเตอรี่ด้วย ก็น่าจะใช้ standard ก็ได้นะ แล้วก็มี anti-tor สักสองก็ได้ ฮอ double ก็ได้ ลูกเรือเอา regular เนี่ยแหละ เยอรมันนะนะ ลูกเรือจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเรือมีเท่าไหร่ก็เดาว่า regular ละกัน เกาะ citadel ติดไว้ละกัน แล้วก็ อ่ากันน้ำท่วมระดับหนึ่ง reinforced bulkhead นิดหน่อย กระสุนก็ เอช อี กับ เอ พี พอๆกันละกัน จริงๆปืนนี่ จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารุ่นอะไรอะ่ะ รู้แค่ว่ามันเป็น ยี่สิบแปด เซน อ่า เป็นดีไซน์ที่ไม่เคยมีใครสร้างมาก่อนด้วย ก็เดาว่าน่าจะใช้กระสุนรุ่น เอ พี ธรรมดาละกัน ผสมกับ เอช อี ไอ เนี่ยแหละ แต่ในด้านกระสุนนี่ก็เอา tube powder ไปเลยก็ได้ แล้วก็ ที เอ็น ที สอง ระบบบรรจุ อันนี้ไม่มั่นใจแฮะ เอา Enchant ก็ได้นะ แล้วก็เอาระบบหมุนป้อมเป็น Electronic Hydro เอา มันเอามันติด อันนี้ไม่ได้ด้วย Obsolete ด้วย โอเค มันก็ Electronic Hydro เนี่ยแหละ ก็ต่อไปก็เรดาร์เนาะเอาจริงๆมันเป็นเรือที่ค่อนข้าง Early War พอสมควร ก็น่าจะเรดาร์รุ่นหนึ่ง Radiograph นี่ advance ได้อยู่ น่าจะเป็นระบบ hydrophone แล้วก็ระบบเล็งก็ไม่น่าจะหนี น่าจะรุ่น น่าจะรุ่น S นี่เลยแหละ Stereoscopic เนี่ย แล้วก็เครื่องยนต์ก็น่าจะมีสำรองด้วยก็เดาว่า Sharp หนึ่ง เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยแหละ ระบบไฮดรอลิกก็ได้ แล้วก็ อ่า คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว จริงๆระวางขับน้ำยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ยนะ ระวางขับน้ำเหลือเยอะเกินเนี่ย รู้สึกเหมือนสร้างอะไรผิดเลย อาจจะผิดตรงเกาะครุปนี้ก็ได้ รู้สึกบางอย่างยังไม่ค่อยถูก ถ้าเกิด buff สูงเกิน เดี๋ยวเรือมันก็เรือมันก็ดุเกินอะถ้า buff เกินไปอะก็กลัวว่าเรือมันจะดุเกิน เพราะว่าแค่นี้มันก็ buff สูงพอสมควรแล้ว ไม่รู้เหมือนกันแล้วว่าจะเพิ่มอะไรก็ไม่เป็นไรละกัน ก็ อ่ะที่จริงน่าจะแก้ชื่อเนาะ ชื่อมันคือ พี หนึ่ง จนถึง พี สิบสอง นั่นแหละ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ P-class Battle Cruiser ไม่ใช่ Battle Cruiser Heavy Cruiser เฉยๆ จริงๆ ระวางขับน้ำไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เป็นครั้งแรกเลยที่สร้างเรือแล้วระวางขับน้ำไม่เกินอ่ะ แล้วก็ยังเหลือระวางขับน้ำแบบเยอะมากจนดัดแปลงอะไรก็ได้ด้วยแต่ ครั้งนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดัดแปลงอะไรต่อยังไงดีอ่ะ มัน กลัวว่าเสริมเยอะเกินแล้วมันก็จะทำให้เรือมัน overpower เกิน ก็ไม่เป็นไร ตามนี้เลยละกันหมื่นห้าก็หมื่นห้าอะ ก็ให้ศัตรูเป็นเรืออังกฤษเป็นเรือลาดตระเวนหนักเหมือนกัน ก็คิดว่าไม่น่าจะสู้ยากละมั้ง เพราะว่าปืนสิบเอ็ดไอปืนสิบเอ็ดนิ้วที่เยอรมันติดรุ่นนี้เนี่ย มันก็เป็นรุ่นเดียวกับที่ติดให้กับเรือประจันบานด้วยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา คิดว่านะ นั่นเรือลาดตระเวนหนักเลยหน้าตาดูไม่ค่อยเหมือนเลยแฮะ หน้าตาทำไมเรือลาดตระเวนหนักที่เซตให้อังกฤษมันนักหน้าตามันดูไม่เหมือนเรือลาดตระเวนหนักเลยมันดูเหมือนเรือประจันบานขนาดเล็กเลยมากกว่า ปืนเรามันติดใหญ่ก็จริงอะแต่เราไม่รู้ว่ามันจะแม่นหรือเปล่าโอเค ศูนย์จุดหนึ่ง โอกาสยิงโดน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม่งไม่ได้ใกล้เคียงเอาซะเลย รู้สึกจะอยู่ห่างกันมากเลยแฮะ รู้สึกตั้งค่าไว้ที่ หมื่นห้าพัน นี่มันจะไกลเกินไปจริงๆด้วยแฮะ โอกาสที่เขายิงโดนเราเท่าไหร่ ยี่สิบสอง แม่นจังวะ โอกาสเรายิงโดนเขา สองจุดสี่ ไม่แม่นเอาซะเลย เออ โอเวอร์เพน ใช่แม่งตอร์ปิโดเยอะจังวะ ไม่โดน ไม่โดน ไม่แม่นเอาเลยมึงอ่ะ <laughs> เออ เด้งออก นัดนั้นแม่งไม่โดนเลย เรายิงตอไปแล้วเหรอ ไหนตอมึงวะ ก็เสียหายปืนหลัก ที่จริงด้านหลังวางปืนได้ไม่ดีนะ ปืนหลักเราเลยยิงไม่ได้ มึงนี่มันไม่แม่นสุดๆเลยเพราะอะไรวะ ฮะ ศัตรูอยู่แค่ตรงนี้เองนะ เชี่ยอะไรวะ ทำไมมึงยิงได้ห่วยแตกจังเลยเว้ย เออ ยิงมันแม่นๆหน่อยเด ปืนหลักศัตรูนี่ เจ็ดจุดสอง นิ้วเลยแฮะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย กลัวว่าศัตรูมันจะยิงตอร์ปิโดสวนเข้ามานี่แหละ เออ โคตรแรงเลย damage มึงเนี่ย แต่มึงนี่ยิงได้ไม่เรื่องสุดๆเลยเมื่อตะกี้นี่เนี่ยรู้หรือเปล่า เออ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ ที่ต้องอยู่ใกล้ขนาดนี้อ่ะ หนึ่งกิโลนี่สำหรับเรือมันใกล้มากเลยนะ ตอร์ปิโด destination ตอระเบิด น่าจะยิงโดนตอเขา อืม เออ เออ อย่างนั้นดิ ฮ่า เป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่การทดสอบมันเร็วขนาดนี้เนี่ย ปกตินี่ทดสอบเป็นนาทีเลย เพราะเป็นเรือประจันบาน แล้วติดเกาะคิตาเดลด้วยนะเนี่ย เขาไม่ได้ติดเกาะ เรือเขาไม่แทบไม่ติดเกาะเลย เราคนเดียวที่ติดเกาะเนี่ย โอเค วันนี้ก็ เอาจริงๆคิดว่าคลิปมันน่าจะเร็วพอสมควรนะเนาะ เพราะว่าครั้งนี้คือดีไซน์มันค่อนข้างง่ายพอสมควร แต่คิดว่าคนคนดูคงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกมั้ง คนดูคงไม่ค่อยชอบเรือลาดตระเวนหนักหรอก เขาชอบแบบเรือประจันบานแบบยิงนัดเดียวแบบ สี่สิบหก เซนยิงสัก ยี่สิบ กิโลมากกว่าที่จะนั่งดูเรือลาดตระเวนหนักมากกว่ามั้ง แต่ก็ ใช่ไหมเด้อมันเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ Plan Z อะเนาะ มันก็เป็นข้อมูลก็ เอาไว้ดูเล่นสนุกก็ได้แล้วมั้ง แล้วก็ ทางนี้ก็เห็นแล้วว่ามีคนขอให้สร้างเรืออีกเยอะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็มีแต่เรือประจันบานน่ะเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวไว้รอคลิปหน้าละกัน คลิปนี้ก็มาดูสร้างเรือลาดตระเวนหนักไปก่อน ก็คลิปเรือลาดตระเรือประจันบานหน้าเอาตรงๆยังไม่ค่อยรู้เลยว่าจะเอาอะไรดี เพราะว่ามันมีคนขอเรือประจันบานอ่า ไอ เจ เอ็น Izumo ซึ่งมันเป็นเรือประจันบานที่พูดตรงๆนะ มัน มันมันไม่มีจริงอะ่ะ มัน เป็นเหมือน World Warship สร้างขึ้นมามากกว่าทางนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสร้างอ่า อิซึโมะสักเท่าไหร่ ก็ เดี๋ยวจะลองไปดูข้อมูลให้ดีๆก่อนว่าสรุปอิซึโมะมันมีจริงหรือเปล่า เพราะว่า อิซึโมะเท่าที่ค้นข้อมูลมามันมีแต่เรือ ลาดตระเวนหนักไงซึ่งก็เดี๋ยวจะลองไปดู โปรเจกต์ของมันดีๆอีกทีนึงก่อน เพราะทางนี้เชื่อว่ามันไม่น่าจะชื่อว่าอิซึโมะมันน่าจะเป็นชื่ออื่น เดี๋ยวก็จะไปดูให้ละกันนะฮะ ก็ วันนี้เดี๋ยวก็มาขอจบวิดีโอสำหรับอ่า P Class Battle P Class Heavy Cruiser ก่อนละกันนะฮะ ก็ ไว้รอเจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายนะฮะ